เอาข้าวให้กินหน่อยไม่ครับผมหิวครับ เป็นไงล่ะ
ไปแล้วหายไปเลยขอให้ติดต่อได้นะ อ่า หรือว่ากลับมาให้ตรงเวลานะแค่นั้น แล้วก็ก็ไม่ได้ตามนะ ก็คือไปก็เที่ยวเที่ยวก็กลับมาก็รอกลับมาเนี่ย ไว้ใจไหมก็ไว้ใจ โอ้พี่เนเป็นคนที่ถ้าพูดคำไหนคือคำนั้นเขาไม่ทำ เขาไม่ทำนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่เขาทำคือมันเป็นคำที่มันไม่น่าเชื่อถืออ่ะมันไม่น่าเชื่อถือเราก็เชื่ออะไรไม่ได้ แต่ทุกวันนี้คือเขาเป็นคนที่พูดอะไรแล้วทำตามคำพูดแล้ว ในในห้าเดือนในห้าเดือนที่ผ่านมาก็มีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่พวกเราแบบอาจจะไม่ไม่โอเคกันหรือบางครั้งที่อาจจะแบบไม่ไม่ค่อยเข้าใจกันตอนนั้นคือยังไม่ได้ตกลงอะไรกันใช่ไหม
ไม่ได้คุยกัน
ยังไม่ได้คุยกันแต่พอเราตกลงกันเราก็โอเคต่างคนต่างทำได้ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่โอเค ตรงเวลาอ่าเชื่อใจ ตรงเวลากันตรงเวลาเชื่อใจกัน
พี่หิวครับ ทำเอาข้าวให้กินหน่อย
เดี๋ยวครับคุณคุณไม่ได้กินข้าวที่นู่นเหรอครับ
ไม่ครับผมหิวครับ
พี่จอยเป็นยังไงคำพูดของเรา
เป็นไงล่ะหิว
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ทำเอาข้าวให้กินหน่อย เร็ว เร็ว